สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเราไปฟังจากปากของจำเลยที่หนึ่งเองนะคะว่าเขาตอบคำถามในศาลอย่างไรในเรื่องของ น้องชมพู่ขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองได้หรือไม่เดี๋ยวไปฟังจากปากของจำเลยที่หนึ่งเองค่ะ
นะก็พูดถึงว่า <coughs> นะภูเหล็กไฟเนี่ยมันมีสภาพนะครับมีสภาพ ประมาณว่าสูงชันนะครับเขาบอกว่าประมาณว่ามันสูงชันนะไต่ระดับความสูงชันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะความเป็นจริงนะครับ อย่างที่ ชิดปากแปรพูดนะครับ เรามองภูเขาเหมือนมันจะสูงนะครับ เพราะภูเขาที่เรามองนะครับมองด้วยตาเรายังไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะครับ แต่คนที่เคยสัมผัสนะครับภูเหล็กไฟนะครับจะตอบได้ดีนะครับ แต่สำหรับคนที่บอกว่าไม่เคยขึ้นเขาเนี่ย แต่เดานะครับ แต่เดาเรื่องราวนะครับหรือว่าสภาพพื้นที่เนี่ยได้แม่นยำเป๊ะๆเลยเนี่ย มันก็น่าแปลกนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเขาแต่บอกว่า ประมาณว่านะภูเขาเนี่ยเขาภูเหล็กไฟเนี่ย มีสภาพไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เด็กไม่สามารถจะขึ้นไปได้ว่างั้นนะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับความเป็นจริง คนที่บอกว่าไม่เคยขึ้นเขานะครับ มันมักจะกลับกันเสมอนะครับ
คิดว่าเราคงสิ้นสงสัยกันแล้วนะคะว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ย จะตอบคำถามคำซักถามของทนายตัวเองในข้อนี้อย่างไรว่าน้องชมพู่คิดว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิต หลงตามหมาแล้วขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองได้หรือไม่คำตอบของจำเลยที่หนึ่งชัดเจนอยู่ในคลิปนี้ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องแปลกว่า เปลี่ยนทนายคนใหม่เปลี่ยนใจหรือพวยเพราะก่อนหน้านี้เขาขึ้นเขาในเส้นทางที่ง่ายที่สุดนะคะเส้นทางที่ง่ายที่สุดราบที่สุดเป็นเส้นทางที่ ให้วัวให้ควายใช้ต้อนวัวต้อนควายชาวบ้านใช้ต้อนวัวต้อนควายขึ้นไปเขาไป กินหญ้าอะไรบนเขา แล้วก็ใช้พรานที่เชื่อว่าเด็กเดินขึ้นเขาไปเองได้เป็นพรานที่ เคยบอกว่าลูกตัวเองขึ้นเขาได้อะไรนั่นแหละค่ะตามที่มีพรานคนหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะใช้พรานคนนั้นนำทางแล้วก็เดินขึ้นไปทีมทนายตั้มแล้วก็ไอ้พวยนี่ขึ้นไปด้วยที่มันก็ขึ้นไปไปเจอที่พบศพก็จะร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ ทุกครั้งขึ้นไปจะต้องน้ำหูน้ำตาไหลแต่ตอนที่ขึ้นไปกับทนายคนใหม่ ชุดใหม่ ครั้งสุดท้าย ไม่ร้อง ไม่ร้องค่ะแต่ตอนขึ้นไปกับทนายตั้มร้องไห้แล้วยังยืนยันว่าหลานผมเดินขึ้นเขานี้ไม่ได้มันสูงชันเกินกว่าเด็ก3 ขวบจะเดินได้ เขายังยืนยันอย่างนั้นมาตลอด แต่ตอนนี้กลับมาบอกว่าไอ้คนที่ไม่เคยมาขึ้นเขาแล้วบอกว่าเขาสูงชันเนี่ย ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง ต้องให้คนที่เคยขึ้นเขาพูด คนในหมู่บ้านกว่า 90% คนที่เคยขึ้นเขานั้นกว่า 90% นะคะจะบอกว่า เด็กขึ้นไม่ได้หรอก มีบ้างจริงค่ะ 10% ที่บอกว่า ก็ขึ้นได้อยู่ลูกฉันขึ้นได้แต่คนเหล่านั้นเป็นใคร เป็นพวกพรานเป็นพวกที่ขึ้นเขามาตั้งแต่เด็กเป็นพวกที่พาลูกขึ้นเขาตั้งแต่เด็กด้วย คนที่ขึ้นเขาเป็นประจำประจำแล้วพาลูกขึ้นไปด้วยเนี่ย จะบอกว่าขึ้นได้เพราะเขาขึ้นประจำจนรู้สึกว่ามันง่ายแต่คนทั่วๆไปความรู้สึกของคนทั่วไปเห็นเขาอยู่ตรงนั้นเคยขึ้นไปบ้างจะบอกว่าเฮ้ย มันยากพอสมควรนะกูขึ้นเองกูก็หอบแดกนะเนี่ย แต่ตอนนี้ชัยพลกลับคำค่ะ ตอนนั้นทั้งชัยพลและสมพร บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้เลย ตอนที่พบศพใหม่ๆโดยเฉพาะตอนที่พบศพใหม่ๆนะคะ แทบจะทุกคน บอกว่าเดินขึ้นมาเองไม่ได้หรอก จะต้องมีคนร้ายพาขึ้นมาคนร้ายต้องพาเด็กไปซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่งและค่อยพาเดินขึ้นเขามันคล้ายกับการคำกล่าวหาข้อกล่าวหาตอนนี้ไหมคะคล้ายค่ะ แต่ตอนนี้พอชัยพลเปลี่ยนทนายคนใหม่ สายตาที่มองภูเหล็กไฟของชัยพลเปลี่ยนไป ความคิดที่ว่าเด็กหลานเดินขึ้นเขาไม่ได้เปลี่ยนไปทันทีเป็นหน้ามือเป็นหลังตีน แต่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมารองรับเลย ชัยพลไม่ได้ไปเห็นเส้นทางใหม่ ชัยพลไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆไม่ได้ได้ข้อมูลใหม่ข้อมูลยังคงเป็นชุดเดิมๆยังเป็นภูเหล็กไฟ ภูเดิมเส้นทางเดิมแต่ตอนนี้ชัยพลมั่นใจว่าหลานชัยพล ตามหมาหลงขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองทำได้แบบง่ายๆพลิกฝ่ามือ ชัยพลเปลี่ยนใจเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะเปลี่ยนทนาย จริงไหมคะ แต่ดิฉันว่ามันเป็นเทคนิคแท็กติกที่ค่อนข้างโง่เขาสามารถจะใช้ แนวทางคิดว่าเด็กไปพบตรงนั้นเพราะว่า ขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองเขาใช้เทคนิคตรงนั้นได้แต่ไม่มีความจำเป็นจะให้จำเลยต้องกลับคำมันจะยิ่งทำให้มองเห็นว่าไอ้จำเลยคนนี้เป็นส้นตีนอะไรวะ ทำไมมันหลายซิมจังเลย ทำไมมันหลายซิมจังเลย อย่าบอกนะว่าไปบอกศาลว่าเพราะว่าขึ้นเขาครั้งสุดท้ายเนี่ยเห็นขี้วัว แล้วก็เลยคิดว่าวัวขึ้นได้หลานกูก็ต้องขึ้นได้ อย่างนั้นหรือเปล่า เพราะเห็นตอนนั้นดีอกดีใจเจอขี้วัวดีอกดีใจเหมือนกับเจอหลักฐานชิ้นสำคัญ มันทำให้เห็นกันชัดๆนะคะ ไอ้ทฤษฎีของเหน่งที่บอกว่าคนเราเปลี่ยนใจกันได้ใช่ค่ะแต่เหน่งพูดเองว่าถ้ามีเหตุผลเพียงพอถามว่าไอ้พวยมีเหตุผลอะไรไหมนอกเหนือไปจากเปลี่ยนทนาย
คนที่ไม่กล้ารับความจริงนะครับ ว่าตัวเองเคย ขึ้นเขาหาของป่าลงมาขายนะครับ หากล้วยไม้มาขายนะครับ หาผักหวานมาขายนะครับ หาเห็ดหาอะไรมาขายนะครับ ซึ่งเป็นของป่าทั้งหมด ขายยางไม้ครับยางไม้จิกก็เรียกขี้ซีอะไรนั่นนะครับภาษาอีสานเรียกขี้ซีนะครับยางไม้มาขายนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพเดิมของตัวเองทั้งหมดนะครับ ที่เคยทำมานะครับ แต่พอเกิดเรื่องนะครับ ตอบกับสังคมบอกกับสังคมว่า ตัวเองไม่เคยขึ้นเขานะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าขบขันนะครับ สำหรับคนที่ อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ คนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย รู้สึก ว่า ความจริงมันก็เป็นคือความจริงนะคุณเคยขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปโกหกสังคมเลยว่าตัวเองไม่เคยขึ้นเขา
จริงๆสาวิตรีจะเคยขึ้นเขาหรือไม่เคยขึ้นเขาจะเคยบอกสื่อว่าเคยขึ้นเขาหรือไม่เคยขึ้นเขาหรืออะไรยังไง มันไม่ใช่สาระสำคัญในคดีนะคะ มันไม่ใช่สาระสำคัญในคดีมันต่างกันกับ คำพูดของคุณ คำพูดของคุณที่ บอกนั้นอย่างหนึ่งบอกนี้อย่างหนึ่งบอกนู้นอย่างหนึ่งคำพูดของคุณเป็นสาระสำคัญในคดีถ้าคุณพูดไม่ตรงกันมันจะกลายเป็นสาระสำคัญในคดีเพราะคุณตกเป็นจำเลยค่ะ ในขณะที่สาวิตรีการขึ้นเขาหรือไม่ได้ขึ้นเขาของสาวิตรีไม่ใช่สาระสำคัญในคดีเลย อีกอย่างหนึ่งดิฉันชี้แจงอย่างนี้นะคะ ตอนที่มีคนถามสาวิตรี สาวิตรีหมายถึง ในตอนนั้น ในตอนหลัง ไม่ได้เคยขึ้นเขาสาวิตรีเคยพูดว่าแต่ก่อนเคยขึ้นเขา ไปหาของป่าสาวิตรีเคยพูดค่ะแต่ตอนหลังสุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่ค่อยดีก็ไม่ได้ขึ้นเขามานานมากแล้ว ก็ไม่ได้ขึ้นเขา อันนี้สาวิตรีพูดนะคะ แต่ทีนี้จะบอกให้ว่าคุณมานั่งสงสัยสาวิตรีว่าตั้งแต่ขึ้นเขาคืน11เช้ามืด12ทำไมไม่ขึ้นอีกเลย ให้ดิฉันพูดอย่างนี้ไหม แล้วก็จะเอาไปด่าได้ว่าดิฉันบูลลี่เด็ก ถ้าเป็นตัวคุณพบว่าเป็นโอมหรือน้ำมนต์ไปก้มโค้งก้มขวิดแก้ผ้าตายอยู่บนเขาเนี่ย ถามว่าคุณกับเมียคุณจะอยากขึ้นเขาไหม จะอยากขึ้นเขาลูกนั้นอีกไหมคะ เป็นเราถ้าลูกเราตายอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นในสภาพนั้นทุกคนรู้ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนเอามานั่งพูดว่าอยู่ในสภาพเห็นอะไรเปลือยกายขาถ่างขานู่นทุกคนเอามาพูดเป็นคอนเทนต์แล้วก็ได้เงินได้ทองจากนักข่าวกันเนี่ย ถามว่าสาวิตรีกับอนามัยจะอยากขึ้นเขาไปดูตำแหน่งที่ลูกตายในสภาพน่าเวทนาไหมคะมีใคร อยากจะไปตรงจุดที่ เกิดเรื่องแบบนี้บ้างไหม ถ้าเป็นลูกคุณ ไปตายในสภาพนั้น คุณจะอยากขึ้นเขาเช้าขึ้นเขาเย็นไปยืนดูสภาพที่ลูกตายไหมคะ ถามหน่อยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆว่าทำไมสาวิตรีกับอนามัยไม่ขึ้นเขาอีกเลยหลังจากนั้นเป็นดิฉันดิฉันก็ไม่ขึ้นค่ะ เราจะไปเจ็บปวดจะไปย้ำตอกย้ำกับภาพนั้นทำไม ว่ามีคนพบลูกเราสิ้นชีวิตอยู่ตรงนี้ ลองเอาใจมันเป็นมนุษย์นะคะไม่ต้องเอาใจที่เป็นเดรัจฉานเอาผลประโยชน์มาคิดตรงนี้เอาใจแค่เป็นมนุษย์ธรรมดายังไม่ต้องเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐนักก็ได้ไม่ต้องเป็นมนุษย์ที่ เป็นสายบุญเป็นมีบารมีก็ได้ค่ะเอาแค่มนุษย์เดินดินธรรมดาเอาใจมนุษย์ธรรมดานะคะไปคิดว่า ถ้าเขาลูกนั้นลูกเราไปตายอยู่เขาลูกนั้น เราอยากจะขึ้น ไปดูอนุสรณ์ แห่งความสลดสังเวชของลูกเราเหรอถามหน่อยค่ะเอาแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องไปพูดว่าแอบขึ้นเขาอย่างนู้นอย่างนี้เขาไม่ได้แอบถ้าเขาแอบขึ้นเขา ตอนที่เมียคุณ ไปตอนเช้าไปบ้านเขาเนี่ย แทนที่จะไปช่วยเพราะคนอื่นก็ไปที่บ้านเขาไปช่วยกันนึ่งข้าวเตรียมอาหารเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยกันตามหาเด็กเนี่ย ไอ้นี่ไปเพื่อจะบอกว่าวันนี้ฉันไม่มาช่วยนะเดี๋ยวฉันจะต้องไปหาหมอทำนะฉันจะไปกับผัวฉัน ถ้า สาวิตรีแอบขึ้นจริงๆยายสมควรจะบอกได้หรือว่า น้องขึ้นเขายังไม่กลับมา จะบอกได้หรือคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแอบค่ะมันมีการบอกว่าไปไหนอะไรยังไงมันไม่ใช่การแอบมีคนรู้กัน เขาไม่ได้ปกปิดอะไร แล้วก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญกับคดีนะคะ แต่คุณเนี่ยสิ การที่คุณแอบขึ้นเขาตอนบ่ายวันที่11แล้วคืนวันที่11หลังจากกินอาหารเย็นบ้านป้าถอนแล้วตอน 2 ทุ่ม จนถึงเที่ยงคืนน่ะ อันนั้นมีนัยยะสำคัญค่ะ มันต่างกันเขาเป็นโจทก์คุณเป็นจำเลย นึกถึงสังวรเอาไว้บ้างนะคะว่าเขาเป็นโจทก์คุณเป็นจำเลย คำพูดของเขา ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรในคดี แต่คำพูดของคุณทุกคำพูดมีนัยสำคัญค่ะ โดยเฉพาะการออกมา วินแตกอย่างเงี้ย มันเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังกลัวใช่ไหม
กับสิ่งที่ได้ยินมานะครับว่า คุณเคยดูเท้าไหม ว่าเท้าก็เป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันยังชิดพูดนะครับ อันนี้ได้ยินมาจากไลฟ์ของชิดนะครับว่าเขาพูดถึงว่า คุณดูเท้าไหมคุณดูเท้าเด็กไหมว่าเป็นยังไง รอยขีดข่วนตามเนื้อตามตัวมีแต่เท้าเด็กคุณดูไหมมันเป็นยังไงเขาเห็นหมดแล้วครับ นะ แพทย์ชันสูตรพลิกศพนะเขาเห็นหมดแหละนะครับ เพียงแต่ว่า แพทย์เขาไปเบิกความเบิกอะไรเนี่ยมันอยู่ในสำนวนทั้งหมดนะครับเราพูดไม่ได้นะครับ ลุงก็พูดไม่ได้ครับใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องพิจารณาครับไม่ควรนำจะออกมาพูดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เท่าที่ลุงรู้นะครับลุงก็ได้ฟังได้รู้ได้เห็นมาหมดแล้วนะครับนะว่าสภาพยังไงเป็นยังไงนะครับนั้นเราไม่พูดถึงนะครับ
อันนี้พวยพูดเข้าท่านะคะ เรื่องที่อยู่ในห้องพิจารณารายละเอียดอย่างนี้โดยเฉพาะเรื่องของการชันสูตร ศพ ผลชันสูตรศพมีอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันอยู่ในห้องพิจารณามันเป็นรายละเอียดที่น่าสลดสังเวชด้วยนะคะไม่ควรเอาออกมาพูดค่ะ พวยก็รู้ดีเนาะน่าจะสั่งสอนหัวหน้าทีมทนายของพวยบ้างเพราะเบิ้มเอามาพูดช็อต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 ไอ้ตัวที่คาบออกมาพูด ละเอียดยิบก็คือเบิ้มค่ะเป็นหัวหน้าทีมทนายของพวกคุณนั่นแหละทำไมไม่รู้จักสั่งสอนเบิ้มบ้างว่าพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มไม่ควรจะออกมาพูดอย่างนั้นนะครับนั่นหลานผมนะครับพี่เบิ้มบรรยายซะโอ้โหดินอัดแน่นในนี้ นิ้วหงิกอย่างนี้ขาพลิกอย่างนู้นอย่างนี้ พี่เบิ้มบรรยายซะเห็นภาพเลย นั้นทะลึกอีกนิดนึงพี่เบิ้มก็จะบอกว่ามีตัวหนอนตรงนั้นตรงนี้เอาอย่างนั้นเลยไหมพี่เบิ้ม พวยมานั่งสั่งสอนคนอื่นว่าไม่ควรออกมาพูดแต่ไม่สั่งสอนหัวหน้าทีมทนายของตัวเองเลย ทำไมเบิ้มถึงเอาออกมาพูดล่ะ ทุกคนเขารู้กันหมดแหละค่ะทุกคนเขารู้กันหมดว่า คำให้การของซากศพนั้นสิ่งที่เห็นริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นรอยกิ่งไม้รอยหญ้าบาดหรืออะไรก็ตามทีรอยหญ้าบาดที่หลังน่าจะเกิดจากการ ที่เด็กนอนนะคะ การที่เด็กนอน ต้อง ถูกเอาไปวางไว้กระเสือกกระสนทุรนทุราย ถึงมีรอยอยู่ที่แผ่นหลังเยอะนะคะรอยอื่นๆตามแขนตามขาเป็นรอยกิ่งไม้เกี่ยวเป็นรอยนั่นรอยนี่ ทีนี้ที่เท้ามีอะไร ถึงพูดกันถึงกันที่เท้า ที่เท้ามีตุ่มพอง เราเคยโดนรองเท้ากัดไหมคะ เวลาเดินแล้วรองเท้ากัดมันจะมีตุ่มน้ำพองเป็นตุ่มแบบนั้นแหละค่ะบ่งบอกถึงความสมบุกสมบันที่เด็กจะต้องใช้เดินขึ้นไปนั่นคือมีการยอมรับว่าเด็กเดินขึ้นในช่วงหนึ่งแน่นอน เด็กเดินขึ้นได้พอจะเดินขึ้นได้แต่ถามว่าในสภาพของน้องชมพู่เนี่ย จะขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยเนี่ย มันยากอยู่นะคะแต่ในช่วงต้นนะมันได้อยู่ ดังนั้นสมมุติฐานก็คือ ถูกเอาเข้าไปซ่อนไว้ในโพรงไผ่ หนีออกจากโพรงไผ่สเปะสปะออกมาไปเรื่อยๆในทางที่ไปได้ไปข้างหน้าคาดหวังว่าจะกลับบ้านจะกลับบ้าน แต่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าแต่กายไปข้างหน้า แต่ในสภาพอากาศร้อน ขาดน้ำขาดอาหาร เหนื่อยอ่อนและเป็นเด็กที่ไม่ได้คุ้นเคยกับการปีนป่ายอะไร ต้องใช้แรงต้องใช้พลังมากมายขนาดไหนนั้นในร่างกายมีพลังงานพอที่จะให้ใช้ไหม มันไม่มีค่ะ มันจึงหมดพลังซะก่อน แต่ไปโดนใครบางคน พาไปไว้ให้รอวันตาย ตรงชั้นที่5นี่คือสมมติฐานที่เขา คาดจากทุกอย่างที่ประมวลกันมานะคะ เท็จจริงประการใดมีแต่ไอชาติชั่วคนนั้นละมั้งจะบอกได้ ชัยพลบอกได้ไหม?